สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเก่งนะครับจากช่องมิตซูมหาชนนะครับวันนี้ครับเราจะมาดูพี่ใหญ่ของค่ายมิตซูกันบ้างนะครับ ข้างหลังผมนี้จะเป็นตัว มิตซูบิชิ ปาเจโร่ สปอร์ต นะครับต้องบอกก่อนนะครับแคมเปญแบบนี้นะครับออกรถ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับย้ำเลยครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ของแต่งมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าเราใส่อะไรให้เขานะครับแล้วก็มีอะไรที่จะอัปเกรดให้ลูกค้าได้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนนะครับในส่วนของด้านหน้าเนี่ย เราทำเหมือนตัว Elite Edition เลยนะครับก็คือตัวกระจังหน้าเนี่ย แปลงทุกอย่างเป็นสีดำหมดนะครับตัวคิ้วนะครับเราใส่ตัวครอบนะฮะ ตัวคิ้วเนี่ยเราสามารถใส่ตัวครอบก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น wrap สติกเกอร์ก็ได้นะครับอยู่ที่ลูกค้าครับชอบแบบไหนนะฮะ <coughs> แล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะครับเราใส่ตัวเป็นตัวครอบไฟหน้าสีดำเงานะครับ ครอบไฟตัดหมอกนะครับ ในส่วนของ มิตซูบิชิ ปาเจโร่นะครับตัวไฟหน้านะครับไฟตัดหมอกตรงนี้นะครับมันจะมีทั้งหมดสามช่องนะครับมันจะมีไฟเลี้ยวนะครับไฟส่องสว่างขณะเลี้ยวนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ ตัวครอบตัวนี้มันจะแยกช่องเลยนะครับแยกช่องของตัวชุดไฟตรงนี้มันจะทำให้ดูเข้มนะครับดู ดูมีมิติมากขึ้นนะครับ สิ่งสำคัญครับสำหรับ ปาเจโร่ สปอร์ต ที่ขาดไม่ได้นะครับ ชุดกระจังหน้านะครับชุดแต่งกันชนหน้านะฮะตัวนี้เราใช้เป็นงานของ Rider นะครับ มีไฟ ตัวนี้ครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับสตาร์ทเครื่องปุ๊บติดปั๊บนะครับตัวนี้นะฮะ ชุดแต่งด้านหน้าตัวนี้เรามีหลายแบบนะครับมีหลายทรงเลยให้ลูกค้าเลือกนะครับลูกค้าชอบแบบไหนนะครับอยากได้แบบไหนแจ้งเราได้เลยนะครับ ตัวโลโก้นะครับติดตั้งเป็นงานแท้นะตัวนี้นะครับให้ดูงานนิดนึงนะครับโลโก้ตัวนี้จะเป็นโลโก้แท้นะครับงานแท้จะประมาณนี้นะครับจะเป็นตัวแบบ ไม่นูนขึ้นมามากนะครับแล้วก็ตัวอักษรมันจะดูทรงแบบเพียวๆดูดูสปอร์ตนะครับผม เดี๋ยวมาด้านข้างกันบ้างดีกว่านะครับ ด้านข้างครับ ซุ้มล้อนะครับตัวนี้จะเป็นขนาดสามนิ้วนะครับเป็นดำเงานะครับมันจะเป็นเซตของเขาเลยนะครับ เอ่อมันจะมาพร้อมกับตัวชุดแต่งกันชนหน้านะครับซุ้มล้อกาบประตูนะครับแล้วก็ชุดแต่งกันชนหลังนะครับ ในส่วนล้อแม็กครับ ลายที่ใส่มันเป็นลายดอกไม้นะครับมันจะธรรมดาไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นขอบยี่สิบนะครับแล้วด้านหลังของผมนะครับ อันนี้คือลายที่เรามีให้ลูกค้าเลือกนะครับอันนี้เราแค่เอ่อเราคัดมาแค่สามลายแบบ แบบที่เรามีอยู่นะครับจริงๆแล้วเรามีประมาณ สิบถึงยี่สิบ ลายนะครับยางนะครับลูกค้าเลือกได้จะเป็น all terrain ก็ได้นะครับจะเป็น mud terrain ก็ได้นะครับหรือจะเป็นลูกครึ่งระหว่าง mud terrain กับ all terrain นะครับก็จะเป็น อาร์ ที นะครับตัวอย่างของ อาร์ ที นะครับดอกมันจะประมาณนี้นะครับเป็นตัวนี้ สังเกตดูครับริมสุดจะเป็น mud terrain นะครับตรงกลางจะเป็น all terrain นะครับ อาร์ ที จะเป็นดอกกึ่งกลางระหว่าง mud terrain กับ all terrain นะครับลุยก็ได้ถนนดำก็ได้นะครับวิ่งไม่ดังนะครับผมนี่ครับส่วนของล้อครับ ตัวนี้จะเป็นงานของ Oasis ทั้งสามตัวเลยที่เรามาโชว์นะครับลูกค้าเลือกแบบไหนก็ได้นะเน้นย้ำเลยครับชอบแบบไหนเลือกแบบไหนครับแคปหน้าจอมานะครับหรือมีแบบมีลายล้อในที่ชอบอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับส่งมาครับเราจัดให้ลูกค้าได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งกันต่อนะครับ กระจกข้างครับเราใช้เป็นงานครอบนะครับตัวนี้เป็นงานครอบเป็นตัวครอบสีดำเงานะครับ เบ้ามือนะครับ ทั้งสี่ชุดเลยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวครอบเหมือนกัน หลังคาครับตัวนี้จะเป็นงาน wrap สติกเกอร์นะครับ wrap ครึ่งท่อนนะครับ wrap ยาวเลยตั้งแต่เสา A นะครับไปจนถึงสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับเรียกได้ว่า wrap แบบเต็มพื้นที่นะครับ ด้านบนครับ จะเป็น rack หลังคาตัวนี้เราเป็นงานของ Carry Boy นะครับจะมีให้ลูกค้าเลือกสองไซส์นะครับ จะมีไซส์เมตรคูณเมตรยี่สิบนะครับกับเมตรคูณเมตรหกสิบนะฮะตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ ขนาดเนี่ยจะอยู่ที่เมตรหกสิบนะครับหนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตรหกสิบ มันจะเต็มพื้นที่บนหลังคาของปาเจโร่พอดีนะครับสำหรับ Outlander เออขออภัยสำหรับ Xpander นะครับควรที่จะติดประมาณหนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตรยี่สิบครับเพราะว่าหลังคามันสั้นกว่านะครับ แต่ถ้าปาเจโร่เนี่ยจัดแบบเต็มๆแบบนี้สวยนะครับ แผงประตูนะครับตัวนี้เราเป็นชุดแต่งนะครับ ชุดแต่งแผงประตูตัวนี้จะมาเป็นเซตนะครับ โอเคด้านข้างประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับว่าด้านหลังนะมีอะไรบ้างนะครับ ด้านหลังก็จัดหนักจัดเต็มไม่แพ้ด้านข้างกับด้านหน้าเหมือนกันนะครับ ชุดตัวนี้นะครับจะเป็น ชุดคาดเอวนะครับของตัว ปาเจโร่ สปอร์ต แบบมีไฟ ตัวนี้จะเป็นมีไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองเบรกให้ดูนะครับว่าไฟมันจะประมาณไหนเนาะ นะครับ นี่ครับพอเราเหยียบเบรกนะครับตัวอักษร ปาเจโร่ สปอร์ต มันก็จะสว่างขึ้นมานะครับ นอกจากตัวคาดเอวที่เป็นไฟตัวนี้แล้วนะครับก็ยังจะมีในส่วนของตัวครอบไฟท้ายนะครับ ประโยชน์ของเขาเนี่ย สวยงามด้วยนะครับมันจะช่วยแบ่งสัดส่วนของตัวไฟท้ายเนี่ยให้มันเข้มให้มันคมนะครับเวลาเราขับกลางคืนนะครับมันจะแยกเป็นช่อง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 จะสวยมากนะครับผม ในส่วนของฝาท้ายนะครับตัวนี้มันจะเป็นจากโรงงานอยู่แล้วฝาท้ายไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีกันรอยตัวนี้จะเป็นกันรอยท้ายนะครับ ปูสำหรับเวลาเรายกของขึ้นยกของลงนะครับตัวนี้ก็มีประโยชน์นะครับ เป็นกันรอยฝาท้ายนะฮะ ในส่วนของด้านหลังครับ ตัวนี้จะเป็นทรงท่อเหลี่ยมคู่นะครับ ชุดแต่งเนี่ยมันจะมีท่อเหลี่ยมคู่ท่อเหลี่ยมกลมนะครับอาจจะมีท่อคู่ท่อกลมนะครับมีทรงเหลี่ยมทรงกลมนะครับแล้วก็จะมีแบบเป็น เหมือนกับ สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับมีหลายแบบหลายทรงเลยลูกค้าชอบแบบไหนเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับ request มาได้เลยน้องพี่อยากได้ชุดนี้นะครับจัดให้หน่อยยินดีครับนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นตัว ปาเจโร่ GT Plus นะครับราคาค่าตัวของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นสี่พัน นะครับถ้าสีขาวแบบนี้นะครับบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับราคาสุทธิจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นนะครับดาวนะครับต้องบอกเลยออกรถนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้ชุดแต่งแบบจัดหนักจัดเต็มแบบนี้เลยนะครับ ทักเข้ามาได้เลยครับเบอร์โทรลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนะครับยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถแบบเต็มๆคันกันนะครับว่าคันนี้มันหล่อขนาดไหนไปกันเลยครับ